กับข้าวผัดวุ้นเส้นไข่เค็ม จะเป็นไงเดี๋ยวตามผมไปดูนะครับ
Okay.
ไป อ่ะหลักๆเลยอาจจะเป็นข้าวแต่ข้าววันนี้ผมจะใช้ไม่ค่อยเยอะเพราะว่ามันมีวุ้นเส้นอยู่ด้วยมันวุ้นเส้นผมจะใช้ประมาณ หยิบมือนึงนะฮะแล้วก็ ผมจะใส่คะน้า แล้วก็มีไข่แล้วก็ไข่เค็ม
Okay.
หลักๆก็หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปเริ่มเลยหิวข้าวแล้วนะครับ
Okay.
น้ำมันนะครับ ใส่ไปก่อนเลย ไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิดเปิด
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมาด้วยปัญญา
ให้คนเล็กก่อน ตอกไข่
Okay.
ตอกไข่ใส่ไปเลย มาแล้วผมจะตามด้วยวุ้นเส้นนะครับ ตักแบ่งใส่เข้าไปเลย
Okay.
โอเคไปแค่ประมาณครึ่งห่อครึ่งห่อพอ
Okay.
เติมน้ำลงไปหน่อย
Okay.
มาแล้วก็คะน้าที่ผมหั่นไว้ใส่ไปเลยครับ
Okay.
ข้าวสวยนะครับใส่ไปเลย มาปรุงรสนะครับ
Okay.
ฝาเขียว ตัดน้ำตาลหน่อย
Okay.
อีกหน่อย ชูรสนิด ใส่หลายแทบหลาย
Okay.
โอเคครับสุดท้ายเดี๋ยวผมจะใส่ไข่เค็มไปครึ่งนึงอีกครึ่งนึงเอาไว้แก้ม
Okay.
ไปเลย
Okay.
โอเคประมาณนี้นะครับเรียบร้อยแล้ว
Okay.
เบาๆไข่จะแตก อ่ะ เรียบร้อยประมาณนี้นะครับเดี๋ยว จัดจานไปกินข้าวกันปิดไฟ
Okay.
อ่ะมาครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับ ข้าวผัดวุ้นเส้นไข่เค็มของเรามาเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน
Okay.
มาจัดไป ตักไข่ครบนะครับ
Okay.
คะน้าไข่ ไข่ล้วนๆเลย วุ้นเส้น ไข่เค็ม
Okay.
มาจัดไป
Okay.
อืม คะน้ากรอบๆวุ้นเส้นไข่เค็ม ยอดครับ
Okay. Okay.